กราบสวัสดีด้วยจ้า พี่น้องชาวใต้ชาวฝรั่งชาวสปปลาวยุ่มใดของโลกปานพรกราบงามๆสวัสดีคือเก่าด้วยจ้า ทั่วโลก สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเด้อจ้าเด้อมาทักทายกัน มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดอีกมื้อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะสุขสันต์วันคริสต์มาสเนาะจ้าต้นคริสต์มาสป้าเปิดไฟเอาไว้ต้นซ้ำนี่ละพอดีพี่น้องจ้า เออ จับแล้วของขวัญมื้อวานได้พูละนิดละน้อยไป อันนี้ ช็อกโกแลตเด้อช็อกโกแลต ครีมอาบน้ำอันใดน้อนี่จะเบิ่งกันนะ โอ้ ครีมอาบน้ำ เฮ็ดสีผมบ่นี่เล็กน้อย อืม ของมักผมพี่น้องเลยเออ ครีมหมักผมโอ้ยอย่างดีเลยหอม อืมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวป้าจังสี เบิ่งอีกเทียหลัง ของขวัญมีแต่ถูกใจทั้งนั้นเลย แต่ของขวัญชิ้นโบแดงของป้า <laughs> ชิ้นโบแดง ก่อนปีใหม่ชิ้นโบแดงได้รับมือ พอดีเลยคริสต์มาสพี่น้องจ๋าอืม ภาษี ภาษีพี่น้องเอ้ย <laughs> ของขวัญชิ้นโบแดง เท่าใดนี่ให้จ่ายนี่ โอ้ ก็ให้เวลาสามเดือนพี่น้อง สองพันสองร้อยหกสิบกิโลพี่น้องอ่าภาษีพศใดนี่ ตั้งแต่พศยี่สิบเออพศยี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสามเออบ่ทันได้ยี่สิบสาม <laughs> ยี่สิบสองอยู่ เออ สองปี สองปีพี่น้อง คือสิเฉลี่ยคิดปีละปีละพันร้อยเนาะปีละพันกว่า อืม ให้เวลา สามเดือน อืม หรือว่าสิผ่อนส่ง สี่ร้อย แปดสิบสี่ ยูโรเออสันผ่อนส่งนะ เออหรือว่าสิจ่ายทีเดียวก็ได้อ่าประมาณนั้น มาแล้วป้าคิดว่ากับหมู่พวกก็ได้อยู่ <laughs> คุยกันงอบแงบแงบเออเป็นธรรมดาพี่น้องเอ้ยเออ นี่แหละชิ้นโบแดงของค่อย <laughs> ชิ้นโบแดงตอนรับคริสต์มาสตอนรับปีใหม่พี่น้องเอ้ย เอออันนี้เดี๋ยวค่อยเว้ากัน เพราะจั่งใดก็ต้องได้จ่ายอยู่แล้ว โอ้ย พี่น้องเอ้ย สุขสำบาย ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะจ้ะเนาะ หมู่พวกเป็นไข้หวัดกัน โอ้ย เป็นรุนแรง เจ็บคอเป็นไอป้าก็ย้านย้านป้าก็ระวัง ระวังเจ้าของบางเที่ยอันงานนวดนี่พี่น้องมันก็เสี่ยงอยู่ เพราะว่าลูกค้าบางคนเพิ่นก็เจ็บไข้ได้ป่วยเพิ่นก็มานวดนะ ป้าซันได้ไอนี่โอ้ยทรมานหลายเออทรมานเนาะพี่น้องไอนี่โอ้ยไอ อ้าวแม่นหยังน้อนี่อะโซ่ขวดอันนี้นะอยู่ในนี่เออคือสิแม่นเฮ็ดสีผมบ่อืมสีผมบำรุงผมล่ะพี่น้องก็มาเว้าเรื่องว่านี่ล่ะของขวัญ <laughs> ได้อะไรได้เยอะแยะมากมายพี่น้อง ชิ้นโบแดง ว่าสิได้เก็บเงินเก็บหยังพอได้ไปเที่ยวเมืองไทยเฮาแหน่ก็โอ้ยมาพออันนี้อีกก็อีกจักหน่อยก็ปีหน้านี่ก็ค่าประกันรถมาทนตัวนี่สิสี่ร้อยพุ่นบ่อ่าสี่ร้อยแน่นอน <laughs> พี่น้องเอ้ยป้าบ่ทันได้คิดเอ่อที่ขายใบกำนัลเลยว่าแต่ยุ่งซื้อนั่นซื้อนี่แล้วก็หมู่บ้านก็อยู่กับครอบครัวมื้อนี้พ่อใหญ่ก็กลับบ้านพอดี เออ ก็เลยมีเวลาให้ส่วนตัวเจ้าของ ก็เลยได้มานั่งอยู่ใต้ต้นคริสต์มาส <laughs> ชิ้นโบแดง ชิ้นโบแดง แจ็คพอตพี่น้องเอ้ยสิเก็บเงินไปเยี่ยมไปยามพี่ยามน้องอยู่ประเทศไทยเฮาแน่ก็อ่าจังซี่แล้วล่ะ เดี๋ยวลูกก็สิเฮ็ดใบขับขี่อีกเด้บาดนี้อ่าคักบ่บาดนี้อ่าก็ต้องเอาเงินไปเข้าเอ่อบัญชีร้านเป็นค่าเช่าร้านแล้วก็ค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำค่าไฟนี่ก็มาอีกแล้วนี่แต่เบิ่งนี่ปีใหม่ล่ะพี่น้องปีใหม่เดี๋ยวเจ้าของบ้านเพิ่นก็สิเขียนบิลมาบอกดอก ปีที่แล้วนี่เกือบห้าร้อยเกือบห้าร้อยแต่เบิ่งปีนี้เป็นหยังนี่โอ้ยย่านสิหกย่านสิหกร้อยกว่าอยู่นี่อ่าเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ฮู้กันอยู่เนาะจ้ะเนาะโอ้ยแพงหูฉี่เลยพี่น้องจ๋าขอให้อยู่รอดปลอดภัยขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงพอได้เฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะเออป้าก็เป็นจังซี่ล่ะเป็นกังวลแต่ว่าเออฉันเจ็บไข้ได้ป่วยปึ๊บมาปั๊บนี่บ่มีคนดูแลร้านแทนนี่ก็โอ้มันก็มันก็บ่ค่อยดีเนาะพี่น้องเพราะค่าใช้จ่ายเฮามันมันมันบ่หยุดนะเออมันมันต้องมี เอ้ย มาทักมาทายวันดีๆ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง โชคดีปีใหม่สุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะ เออ เอามาตั้งไว้พอได้มีสีสันพี่น้อง พอได้ลูก ลูกชายพอได้เปิดของขวัญพอได้เห็นแสงไฟ อืม นั่นล่ะ อืม เดี๋ยวป้าสิคิด เอ่อ ว่าขายใบกำนัลได้เท่าใด แต่ว่าปีนี้ขายใบกำนัลบ่ค่อยคึกคักคือ คือสองปีที่แล้วก่อนที่ เอ่อ อันนี้สิมาแหละพี่น้อง เออ ปีนี้รู้สึกก็ได้อยู่แต่ว่าบ่ค่อยคึกคักปานใดพี่น้อง เออ บ่ค่อยคึกคัก บ่ซุมื้อ บ่ บ่ซื้อซุมื้อคือแต่กี้ เออ เป็น เป็นมื้อๆ ซั่นมื้อใดซื้อก็ซื้ออยู่ อยู่เบิดมื้อ อ่า มื้อใดบ่มีก็ ก็บ่มีเลย เออ มันก็แปลก อันล่ะก็เลยได้มาเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะเนาะ มาอวยพร เอ่อ วันคริสต์มาสนำจ้ะ โชคดีมีชัย ป้าก็โชคดีแล้วล่ะนี่ <laughs> โชคดีมีชัย ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เพื่อนใหม่เพื่อนเก่า คิดถึงเหมือนเดิม เลิฟๆ คิดฮอดคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ คิดถึงป้าพรแหน่เด้อจ้า สุผู้สุคน ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ได้ของขวัญ ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา นั่นละจ้า จั่งใดพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ บ๊ายบายเด้อจ้ะเด้อ บ๊ายบายจ้า